Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับพบกับรางวัลสุดพิเศษ skin กระทะทองคำสุด rare ตัวนี้เลยนะครับเพียงแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าวันนี้ในราคา หนึ่งพัน เพชรเราก็จะได้เป็นเจ้าของ skin กระทะสุด rare ตัวนี้ได้แล้วนะครับใครชอบใครถูกใจก็รีบๆซื้อกันหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดขาย สาม วันถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ skin อาวุธ Engineer นะครับหมดห่วงเรื่องซ่อมแซมก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วในร้านค้าอาวุธตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับในราคา สามสิบห้า เพชรเท่านั้นนะครับผมมาแล้วนะฮะโปรโมชั่นเด็ดจากแอป AirPay สอง วันนี้เท่านั้นนะครับ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ สิงหาคมเพียงแค่เติมเงินครั้งแรกบน AirPay นะครับเติมเท่าไหร่ก็ได้ก็จะได้รับเงินคืน แปดสิบแปด บาทโดยกรอกโค้ดตามนี้เลยนะครับเฉพาะผู้ทำรายการด้วย
Okay.
AirPay นะครับบน Google Play ตั้งแต่ครั้งแรกที่ดาวน์โหลดแอปมานะครับ เอาเลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำที่การเดินเกมเข้าวงนะครับแบบโซโล่แต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้ในดูโอแล้วก็โหมดทีมได้นะครับแต่ว่าจะใช้ได้ผลที่สุดก็คือโหมดโซโล่นั่นเองนะครับเพราะว่าโหมดดูโอแล้วก็โหมดทีมเนี่ยศัตรูมีหลายตัวช่วยกันดักยิงได้หลายทางนะครับเราก็จะจับทางได้ยากนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมก็มาใน rank สามพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเกือบห้าร้อยนะฮะก็ยังเจอตึงอยู่นะครับเจอ Diamond เจอ Heroic ขึ้นไปนะฮะจะไม่เจอคน rank ต่ำเลยนะครับคนในเกมนี้ก็จะเจอแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับผมต้องระวังตัวไว้ด้วยนะฮะโอเควันนี้นะครับก็ไม่ได้มาแนะนำที่การไต่
Okay.
rank นะครับคนละอย่างกันนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครอยากดูที่การไต่ rank ในแบบของผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สี่พัน ไลค์เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับโอเคมาดูการเดินเกมเข้าวงของผมนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ฟาร์มรอวงแรกก่อนละกันนะครับผมนะถ้าเกิดว่าจะไต่ rank จริงจัง rank จริงๆเนี่ยทุกคนผมแนะนำให้ลงในสถานที่ที่ไม่มีคนนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะช่วงต้นเกมนะครับโอเคถ้าเกิดว่าถึง
Okay.
สี่พัน ไลค์เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้เลยนะครับผมการไต่ rank ในแบบของผมนะอันนี้ก็เป็นการเดินเกมเข้าวงในแบบของผมเหมือนกันนะครับใครจะเดินยังไงผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำในแบบของผมนะครับโอเคก่อนจะออกจากบ้านนะครับผมเราต้องระวังดีๆนะฮะเพราะว่าศัตรูเนี่ยยิงเจ็บๆสองวิแตกทั้งนั้นเลยนะครับถ้ายิงเข้าหัวนะยิงเกาะหนึ่งหมวกหนึ่งด้วยนะครับแล้วด้านหน้ามีศพแสดงว่าโพชินกเนี่ยมีคนลงเยอะนะเพราะว่าปืนไม่เหลือให้เราเลยนะครับผมเราด้านหน้ามีศพด้วยผมว่ามันต้องอยู่บ้านฟาร์มแน่ๆเลยต้องระวังบ้านฟาร์มไว้ก่อนนะครับเราต้องวิ่งแนวตัดก่อนโอเคตรงนี้บ้านฟาร์มยิงเราไม่ได้มาดูศพหน่อยฮะว่ามีลูกสองให้เราหรือเปล่านะครับผมเนี่ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบ้านโรงพยาบาลยิงฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเรายังไม่เห็นเขานะครับเมื่อกี้เห็นเกาะสองแวบๆขอเกาะสองก่อนละกันเกาะหนึ่งไม่ไหวแป๊บเดียวแตกนะครับโอเคได้เกาะสองแล้วก็หมวกสามมานะครับผม ขึ้นบ้านฟาร์มดีกว่าทุกคน บ้านฟาร์มมีคนหรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ ถ้ามีเขาน่าจะโผล่มายิงเราแล้ว โอเคฮะ มีตัวอยู่บ้านโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะแคมป์อยู่ขอบวงนี่แหละทุกคน เพื่อที่จะให้วงต่อไปนะครับ หนีเรา เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเดินเกมเข้าวงนะครับ เฮ้ย แต่ว่าอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าบ้านโรงพยาบาลมันไปแคมป์บ้านกลางฝั่งนู้น เราก็จะเสียเปรียบ เดี๋ยวเรา move ดีกว่าทุกคน เราย้ายดีกว่า
Okay.
เราไปอยู่บ้านกลางฝั่งนู้นดีกว่านะครับ เราจะได้ดักยิงเขาได้ด้วย ไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ บ้านโรงพยาบาล อุ๊ย ยังอยู่ ยังอยู่ ยิงยังเจ็บเลยฮะ โผล่มาแป๊บเดียวเลือดหายไปร้อยกว่า อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับ เราไม่เห็นเขา เรายิงเขาไม่ได้นี่แหละ ผมเห็นแล้วทุกคน มันโดดขึ้นไป มันโดดขึ้นไปแบบนี้ อือหือ ไอ้บอได้ ถล่มเลยแล้วกัน จุด mark มันหนีไปแล้วนะครับ ถล่มไปก็เสียกระสุนเปล่าๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรายึด position นี้ไว้ก่อน บ้านกลางนะครับ น่าจะได้เปรียบอยู่ เราสามารถดักยิงเขาได้ไงทุกคน อุ้ยด้านหน้า ด้านหน้ามีตัววิ่งตัดไปนะครับ ตรงไหน อุ้ยอัพเกาะทุกคน มันอัพเกาะอยู่ หัวแตก อือหือ มันเคลื่อนก่อน เจ็บอยู่นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยมันก่อนนะครับ เราต้องไม่ใจร้อนนะครับ เรายิงเข้าหัวแล้วเนี่ย เราต้องตั้งสติดีๆนะ ไม่ใช่ไล่บี้เขานะครับ เราอาจจะโดนเขาดักยิงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็แคมป์อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นขอบวง วงต่อไปต้องหนีเราแน่นอนนะฮะ เราก็ทิ้ง ice wall เพื่อให้พังกวินทำงานผลิต ice wall ให้เรานะครับ เราจะได้มี ice wall ไว้ move เข้าวงนะครับผม
Okay.
ที่การเดินเกมเข้าวงนะครับ คิดง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็นทุกคนเนี่ย ทุกคนอยากจะแคมป์จุดดีๆไหม อยากจะยึด position ที่ดีไหม อยากนะครับ เช่นบ้านสองชั้นหรือว่าจุดป้อมอะไรแบบเนี้ย จุดที่ขึ้นได้ทางเดียว ศัตรูชาร์จได้ทางเดียว เราจะได้ดักยิงเขาได้ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เรา move เข้าวงเนี่ย เราพยายามอย่าไปในทิศทางที่มี position ที่ดีนะครับ เช่นป้อมหรือว่าบ้านสองชั้นเนี่ย เราหลีกเลี่ยงเลย ถ้าเราจะเข้านะครับ เราต้องเข้าไปในที่บ้านชั้นเดียว หรือว่าพื้นที่โล่งๆนะครับ ถ้าไปพื้นที่โล่งๆนะครับ มันน้อยคนนะที่จะไปแคมป์ ถึงมีก็มีส่วนน้อยนะครับ ก็คือคนที่หนีวงเหมือนเราเนี่ยแหละ ก็คือคนที่จะ move เข้าวงเหมือนเรานะครับ คนที่ไปแคมป์ในสถานที่โล่งๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนที่เราเคลื่อนที่เข้าวงเนี่ย เราต้องไปในสถานที่โล่งๆนะครับ อย่าไปในจุดที่ position ดีเกินไปนะครับ เช่นป้อมหรือว่าบ้านสองชั้นเนี่ย ถ้าเป็นเราเราก็อยากแคมป์ เราก็อยากดักยิงคนที่วิ่งหนีวงมาเหมือนกันใช่ไหม เราต้องคิดในมุมของเรานะครับ แล้วตอนนี้มีตัววิ่งมาฮะ ขอหัวหน่อย ขอหัวหน่อยพนม อื้อหือ เข้าหัว เข้าหัว เจ็บอยู่ฮะท่านผู้ชม เข้าชาร์จเลย เอาตั้ง ice wall ฮะ ยังไง ยิงไป ติด ice wall ตั้งก่อน เดี๋ยวโดนดัก เอาวิ่ง จูเก่งนักเหรอ เรียบร้อยนะครับ โอเค เปิดตาล่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เกาะสี่มา ได้กระสุนแดงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้ เอ็ม พี ที่สุดแล้วกันทุกคน ตอนนี้นะครับ วงก็หนีเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ move เข้าวงนะครับ ด้านหน้าเป็นโรงงาน ถ้าทุกคนแคมป์ในโรงงานเนี่ย ทุกคนจะมาระวังหลังไหม ก็ต้องมาระวังใช่ไหมครับ เราก็ต้อง อ่า move ไปทางขวาดีกว่านะ ผมว่าขวาด้านหน้าเนี่ยน่าจะไม่มีคนแคมป์นะครับ บนเสาไฟนะฮะ น่าจะอยู่ได้นะครับผม เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดูนะ เนี่ยไม่มีใครมาแคมป์แน่นอนทุกคน ยิ่งแรงตึงๆแบบนี้นะ เห็นไหมโรงงานมีคนแคมป์ด้วยนะครับ ในโดรนบอกเห็นไหม เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีคนแคมป์ไหม เป็นต้นไม้แบบนี้มันเป็นจุด position ที่ไม่ดีนะครับ โดนยิงหน้ายิงหลังได้นะครับ แรงระดับนี้เขาไม่แคมป์กันแน่นอนนะครับผม เขาเลือกที่จะแคมป์ในจุดที่แข็งแรงสามารถป้องกันเขาได้นะครับผม เช่นบ้านนะครับ อย่างไม่ได้เลยก็คือบ้านหลังชั้นเดียวนะครับ ก็คือเขาจะเลือกแคมป์นะฮะ เขาไม่มาแคมป์พื้นที่โล่งๆแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขอบวง วงต่อไปต้องหนีเราแน่นอนฮะ นั่นไงเห็นไหม เนี่ยวงหนีแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นป้อม จุด position ดีนะครับ ถ้าเราวิ่งไปเราอาจโดนดักยิงได้เลย เราต้องไปทางบ้าน L นะครับ ถ้าเกิดว่าไปทางบีมาสกิก็มีป้อม เราก็อาจจะโดนดักยิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดู airdrop ก่อน เผื่อมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เราจะได้จัดการกับป้อมได้ง่ายๆนะฮะ
Okay.
มีหรือเปล่า อือหือ เอส พี ดี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่มี อุ้ยด้านหน้า มีคนทุกคน เดี๋ยวขอจัดการก่อนแล้วกัน ขอหัวหน่อยมันยังไม่เห็น อืมเข้าหัว ยังไง ถล่มเลย สายถล่มไอ้วอลอยู่แล้วบอกเลย มันตั้งอีกอันหนึ่งฮะ ถล่ม อุ๊ยอุ๊ยปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ ไปดูหน่อย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือเปล่า หรือว่าปืนหน้าไม้วะทุกคนเมื่อกี้ ถ้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมว่าผมน่าจะตายนะ โอเค หน้าไม้นะครับ อุ๊ยสองควงสวยงาม โอเค ตอนนี้ก็ได้มาสองคิวนะครับ บนแมปเหลือสิบสองคนละ แต้มเราน่าจะบวกแล้วนะครับ เราน่าจะ move ทางบ้าน L นี่แหละ เพราะว่าเป็นจุดที่เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ ถ้าป้อมเราอาจจะโดนยิงตายได้เลยนะ แล้วก็เป็นพื้นที่ อุ้ยโอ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 ้ย ใจเย็น โอ้โห บ้าน L เนี่ยทางเนี้ยเราต้องเลือกสถานที่ที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ ก็คือบ้าน L มีจุดกำบังให้เรานะครับ มา ต้องเอาบ้าน L ก่อนนะฮะ ตรงนี้ต้องอาศัย skill play นิดนึง อือหือ เจ็บอยู่ เดี๋ยวนะ เอาระเบิดไปกินแล้วกัน ไป สองเม็ด อีกเม็ดนึงถือว่าแถม ดักยิงฮะ เอ้า แตก แตกระเบิดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้มาสามคิวนะครับผม บนแมปสิบคน น่าจะบวกแล้วนะตอนนี้ ซ่อมเกาะก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยทุกคน ป้อมขวาน่ากลัวนะครับ ป้อมซ้ายเนี่ยน่าจะมุฟเข้าวงแล้ว เพราะว่าป้อมซ้ายนะครับอยู่ขอบวงมากๆ น่าจะไม่มีคนนะฮะ แต่ว่าป้อมขวาเนี่ยอยู่แบบ ไม่ขอบวงมากเกินไปนั่นไง ป้อมขวามีคนจริงๆด้วย เราต้องมูฟซ้ายฮะท่านผู้ชม
Okay.
โอเค เคลื่อนที่เข้าวงฝั่งซ้ายบนป้อมไม่มีคนนะครับ มาถึงตรงนี้นะฮะ เราพิจารณาเลยถ้าเป็นเรา เราจะเลือกเล่นบ้านหลังไหนนะครับ ถ้าวงมาแบบนี้ หนึ่งเลยนะครับ บ้านที่น่าเล่นก็คือบ้านแม่มดฝั่งนู้น แล้วก็สองนะครับ บ้านเหลืองยาวฝั่งนี้ แต่ถ้าให้ผมเสี่ยงนะ ผมขอเสี่ยงสู้กับบ้านแม่มดดีกว่า เพราะว่าบ้านแม่มดนะครับ อาจจะอยู่นอกวง ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะไปสู้กับบ้านเหลืองยาว ผมอาจจะต้องปะทะนะครับ แต่ถ้าเลือกเสี่ยงกับบ้านแม่มดเนี่ย ผมอาจจะ ไม่ต้องปะทะนะครับ เพราะว่าบ้านแม่มดอาจจะไม่มีคนนะครับ แต่ก็ต้องระวังไว้นะ เพราะว่าเป็นจุด
Okay.
position ที่ดีนะครับผม ต้องระวังบ้านแม่มดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูทิศทางขวาด้วยนะครับ เพราะว่าเรารู้จุดศัตรูละ ศัตรูมันเปิดจุดมาแล้วนะครับ เป็นจุดสีแดงยิงกันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มันเข้าทางไหนนะครับ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน อยู่ด้านหน้าเราสับยิงไปดิ อืม มันอยู่นอกวงนะครับทุกคน ไม่ต้องถล่มฮะ เปลืองกระสุนนะครับ มันต้องวิ่งเข้าวงแน่นอน เอาวิ่งแล้ว วิ่งแล้วฮะ โอ้โหกระทะ ยังไง โอ้โห ไอ้วอลได้ อุ๊ยกดผิดแป๊บนึง ถล่มเลย เจ็บหนักแล้วนะครับผม ยังไง อื้อหือ มีสวน สวนอย่างเจ็บทุกคนดูดิ แป๊บเดียวเลือดหายเกือบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้วงหนีอีกแล้วนะ ด้านขวาเราเช็คแล้วนะครับ ไม่มีคนวิ่งมานะ เราก็จัดการเขาไปได้แล้วนะครับผม เราต้องเช็คดีๆอีกรอบนึง โอเค ตอนนี้เราก็เคลื่อนที่เข้าวงได้เลย ตอนนี้เนี่ยเราได้เปรียบแล้วนะครับผม เพราะว่าเราอยู่ในวงแล้ว ศัตรูอีกสองตัวน่าจะอยู่บนหอนาฬิกาหรือไม่ก็ฝั่งขวาของเรานะครับ บ้านแม่มดนะฮะ นั่นไง บ้านแม่มดยิงแล้วนะครับ เราต้องอาศัยการอ่านเกมด้วยนะ ตอนที่เราเข้าวงนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่รวมเรา หนึ่งตัวคืออยู่ด้านขวาบ้านแม่มด แต่ว่าเราต้องหาตำแหน่งอีกหนึ่งตัวนะครับ อุ้ยด้านหน้านั่นไง ดึงหัวหน่อย อู้ไม่โดน โอ้โห งัดหัวไม่โดน ด้านขวาอีกหนึ่งตัว มา ดึงหัวหน่อย หืม มันสแนปยิงนะฮะ แต่ละคนเป็นงานทั้งนั้นนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะยิงง่ายๆ มา อื้อหือ ยังไง ถล่มไอ้วอลเลย สายถล่มอยู่แล้ว ปลายเกมแล้ว อืม เรียบร้อยแตก อีกตัวหนึ่งฮะ อยู่ไหนไอ้วอลนะครับ ไอ้วอลสีขาว ไปฮะ ยึดจุดก่อน วงบีบมาทางนี้นะครับผม ต้องขึ้นบน เป็น position ที่ได้เปรียบ มา มาพนม อือหือ เหลือตัวสุดท้าย เรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าจอร์ดมา ถล่มไปเลยฮะ นี่แน่ เอาไอ้วอลแตก ไอ้วอลแตก มันยังระแวงไอ้ตัวนั้นอยู่เรียบร้อยนะครับ ที่หนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ วงหนีทั้งเกมเลยนะ วงนี้ โอ้โห โคตรท้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไต่แรง ถ้าเกิดเป็นทีมสี่เนี่ย ผมอาจจะโดนดักยิงตายไปแล้วก็ได้นะครับผม ตายตรงบ้าน L นี่แหละ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับผม เพราะว่าบ้าน L เนี่ยเราสามารถต่อสู้กับเขาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปต่อสู้กับป้อมเนี่ย สถานที่โล่งๆ เป็นไงฮะ เรียบร้อยนะครับผม เราต้องเลือกมูฟไปในจุดที่เสี่ยงต่ำที่สุดนะครับผม โอเค ก็ได้มาหกคิว บวกเต็มนะครับ เกมนี้ผมก็ใช้บัตรคูณสองนะ แต่ว่าบัตรคูณสองผมมีแค่ สองสาม ใบเองทุกคน มีไม่เยอะนะครับ ก็เลยขึ้นแกนไม่ทันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ สามพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่เป็นเกมแรกของวันด้วยนะ ผมมาสาธิตเป็นเกมแรกเลยนะครับ นี่เกมนี้ลบหนักมากฮะ เจ็บหนักเลย ห้าสิบสอง นะฮะ <laughs> แต่ว่าผมชอบเล่นแบบทีมมากกว่านะ เพราะว่ามันสนุกกว่านะครับ โอเค ท่านผู้ชมถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อยากดูอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย